สวัสดีเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง วันนี้เราจะมาทำคลิปเรนดอมในหัวข้อเรื่อง ความสมหวังใดที่คุณกำลังจะได้เจอเร็วๆนี้ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆได้ผ่านมาชมคลิปนี้ ที่เคารพนับถือขอให้เปิดโชคเปิดดวงชะตาของเพื่อนๆว่าความสมหวังใดที่เพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้กำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกด แชร์ให้กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง ไว้ด้วยนะคะ มาดูกันในไพ่ใบแรกความสมหวังใด ที่ เรากำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้ มาดูซิว่าความสมหวังใดที่เรากำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้ Two Cup Two of Cup ไพ่สองถ้วยสองถ้วยถือว่าเป็นไพ่ไพ่ใบแรกที่ดีเลยนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะกำลังจะได้พบกับเนื้อคู่ เพื่อนๆบางคนอาจกำลังจะได้พบกับความรักที่สมหวัง รักที่รอคอย Seven of Cup เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย ตัวเลือก นะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะ บางครั้งบางคนอาจจะมีความรักที่ เขาเรียกว่ายังไงมีตัวเลือกให้เลือกหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะกำลังจะได้เขาเรียกว่า เลือกคนที่เป็นคนของใจเลือกคนที่ เหมือนเราตอบตัวเองแล้วว่าเนี่ยเราเลือกคนนี้อ่าเพื่อนๆบางคนจะได้เขาเรียกว่าจะได้เลือกคู่ที่เป็นคู่ชีวิตของเราอย่างแท้จริงอาจจะได้เจอคู่ที่แท้จริงหลังจากที่อาจจะเคยเป็นตัวเลือกของคนอื่นมาแล้วหรือเคยมีตัวเลือกมากมายอาทีนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะได้พบเขาเรียกว่าพบคู่ครองพบคู่ครองที่แท้จริงพบคู่ชีวิตที่แท้จริงเพราะว่าไพ่ Two of Cups ออกมาคู่กับไพ่ Seven of Cups อ่ามันก็เหมือนกับว่าเนี่ยตอนนี้เราจะเลือกได้แล้วนะเราจะมีความชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์ที่แท้จริงแล้วนะจะเจอตัวจริงแล้วนะจะไม่ต้องไปเป็นตัวเลือกของใครอีกแล้วหรือว่าเราจะไม่ไม่ไม่มีตัวเลือกอะไรเยอะๆอีกแล้วประมาณนี้นะ ไพ่ใบต่อไป The Emperor ความชัดเจน ความเป็นตัวตนอ่า ความชัดเจนความเป็นตัวตนเหมือนที่เต้ยพูดก่อนหน้านี้ไงว่าเพื่อนๆจะได้พบเนื้อคู่ที่แท้จริง อ่าพบเนื้อคู่ที่แท้จริง เขาเรียกว่าพบเขาเรียกว่าพบคนที่แบบเป็นตัวตนของเราจริงๆจะไม่ต้องเป็นตัวเลือกใครแล้วหรือจะไม่ต้องมีตัวเลือกอะไรเยอะๆและจะคือว่าจะเลือกเลือกคนที่ที่ใช่ เลือกคนที่เป็นคู่ครองของเราเออเป็น twin flame ของเราอะไรประมาณนี้ ไพ่ใบต่อไป เป็นไพ่สามดาบนะคะ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆบางคนอาจจะมีเรื่อง อ่ะเรื่องยังไงอ่ะเรื่องเรื่องเจ็บใจเรื่องเสียใจ เรื่องที่ถูกทำร้ายจิตใจต่างๆอ่าต่อไปนี้ต่อไปนี้จะมีความชัดเจนให้กับตัวเองจะมีความชัดเจนให้กับหัวใจ อ่าหรือถ้ามองอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้ามองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารักสามเศร้าเอออย่างนี้การมีความรักที่แทรกซ้อนเนี่ยต่อไปนี้คือไม่มีแล้วเพื่อนๆจะไม่เอาแล้วจะเลือกตัวจริงจะไม่ไปเป็นรักแทรกซ้อนของใครเพื่อนๆจะเขาเรียกว่าจะเป็นตัวจริงและฉันจะไม่เป็นรักแทรกรักซ้อนของใครอีกแล้วฉันจะจะเลือกความรักที่เป็น สองคนและไม่มีสามคนแล้วประมาณนี้ ไพ่ใบต่อไป แน่นอนเป็นไพ่ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญไพ่สองเหรียญขึ้นมาคู่กับไพ่สองถ้วย สองเหรียญขึ้นมาคู่กับไพ่สองถ้วยนั่นหมายถึงว่า คนที่ใช่ คนที่เป็นคู่กัน ต่อให้ก่อนหน้านี้นะคะมีเรื่องที่ทำให้เจ็บใจกันมีเรื่องที่ทำให้ ผิดใจกันมีเรื่องที่ทำให้มีปัญหากัน จะมีโอกาสหมุนกลับมาหมุนกลับมาเจอกัน เนื่องด้วยว่าโชคชะตาและเกณฑ์ดวงชะตามันประมาณบอกว่าเนี่ยมันเป็นดวงที่คู่กันนะมันเป็นดวงที่เป็นชีวิตคู่กันนะมันจะไม่ไม่ หนีกันไม่พ้นหรอกยังไงก็ต้องหมุนมาเจอกันเพราะว่าไพ่สองถ้วยขึ้นมาประกอบกับไพ่สองเหรียญอ่ะมันจะต้องหมุนต้องหมุนต้องเวียนมาเจอกันหรือถ้ามองในเรื่องการเงินนะคะถ้ามองในเรื่องการเงินเพื่อนๆบางคนอาจจะมีการหมุนเงินอยู่ช่วงเนี้ยอ่าอาจจะมีงานการหมุนเงินอยู่ถามว่าหมุนได้ไหมหมุนได้มีทางออกไหมมีทางออกหมุนได้ไปในทางที่ดีไพ่ใบต่อไปพูดเรื่องการเงินไพ่เงินก็ขึ้นมาแปดเหรียญค่ะ แปดเหรียญก็คือการเงินความมั่งคั่ง ผลผลิต จากงานอาจจะได้รับเงินจากเขาเรียกว่าได้รับตัวเงินเนี่ยมาจากการทำงานของเราหรือว่าค่าตอบแทนผลตอบแทนจากสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้เราจะได้รับออกมาเป็นตัวเงินไพ่แปดเหรียญออกมาแล้วการเงินออกมาแล้วนะคะความรักอ่าใบแถวแถวแรกก็คือว่าความรักจะเจอเนื้อคู่จะเจอคู่ครองจะมีการมั่นหมายหรือมีการเขาเรียกว่าบางทีก็ไม่มั่นหมายมาอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่าแล้วไพ่การเงินการเงินออกมาสองเหรียญการเงินออกมาแปดเหรียญคนที่กำลังหาเงินกำลังหมุนเงินอยู่จะสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่ามีเงินเข้ามาเพื่อช่วยเหลือในการหมุนเงินได้อย่างคล่องและสะดวกขึ้นไพ่แปดเหรียญก็คือไพ่ผลผลิตจากการงานจะได้รับค่าตอบแทนอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมาเป็นเม็ดเงินนะคะไพ่ใบต่อไปเป็น The Sun The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในกองนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในกองขึ้นมากับไพ่คู่กับไพ่ The The Emperor เพราะฉะนั้นแล้ว การเป็นตัวตนของเราอ่ะช่วงเนี้ยเราจะมีเขาเรียกว่าการแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมาอย่างเด่นชัดโดยที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าอยู่ในข้อจำกัดหรือว่าอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในกรอบของคนที่วางเอาไว้หรือว่าคนที่วางกรอบให้เรารู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าไม่เป็นตัวตนต่อไปนี้ไพ่ The Sun ออกมาคู่กับไพ่ The Emperor บอกว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วเราจะเป็นตัวของตัวเองเราจะมีแสงสว่างในตัวเองไพ่ The Sun ออกมาเคลียร์ให้หมดเลยอ่าไพ่ The Sun ออกมาเคลียร์ให้หมดเลยไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในกองเป็นไพ่ใหญ่ที่สุดในกองเราจะพบกับความสุขความสว่างในชีวิตอ่าเรื่องการงานก็จะได้รับเงินนะคะเรื่องความรักก็จะรับความชัดเจนแล้วเราก็จะได้พบคู่ครองที่เป็นคู่แท้หรือว่าเป็นคนรักของเราที่ไม่ต้องไปเป็นรักแทรกรักซ้อนของใครเราจะมีความชัดเจนหรือมีการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าตัดสินใจตรงไปตรงมาแล้วตัดสินใจเลือกถูกไม่เลือกผิดทีเนี้ยเราจะเลือกถูกเราไม่เลือกผิดก่อนหน้านี้เราอาจจะเลือกผิดเลือกที่เอาตัวเองเข้าไปเป็นรักแทรกซ้อนของคนอื่นเลือกที่เอาตัวเองเข้าไปรู้สึกทำให้ตัวเองบาดเจ็บอ่าอย่างนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้แต่ต่อจากนี้ไปจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วเราจะเลือกถูกเราจะรู้ว่าเราจะเลือกอะไรอ่าไพ่ใบต่อไปคือไพ่สิบไม้สิบไม้ขึ้นมาคู่กับสามดาบ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆบางคนอาจจะพบกับปัญหาอุปสรรคการเหนื่อยยากแบกรับสารพัดแบกรับความรู้สึกที่เจ็บแบกรับความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันเป็น toxic ของหัวใจแบกรับกับปัญหาอะไรที่มันหนักใจสารพัดเรื่องอ่าต่อไปนี้หมดแล้วนะสิบไม้นี่คือหมดแล้วไม่มีไม้ที่สิบเอ็ดไม่มีไม้ที่สิบสองเพราะว่าไพ่มันมีสุดแค่สิบไม้คือหมดแล้วเจอมาหมดแล้วกับปัญหาชีวิตที่ผ่านมาต่อไปนี้ไม่มีปัญหาที่จะเข้ามาแล้วถึงมีปัญหาที่เข้ามาเราก็จะสามารถรับมือและแก้ไขกับปัญหานั้นได้อย่างสบายแบบชิวๆเข้ามาเหอะเข้ามาเหอะเข้ามาเหอะไม่กลัวแล้วประมาณนี้นะคะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่สามไม้ เป็นไพ่ Three of Wands รอคอยมองดู เฝ้ารออ่าเฝ้ารออะไรเฝ้ารอดูอนาคตเฝ้ารอดูความรักเฝ้ารอดูสิ่งต่างๆเฝ้ารอเหมือนกับว่าเนี่ยกำลังเฝ้ารอที่คิดว่า จะเดินหน้าเดินหน้าเพื่ออะไรเดินหน้าสานสัมพันธ์อ่าเดินหน้า เดินหน้าเรื่องงานเดินหน้าเรื่องเงินเดินหน้าเรื่องคนเดินหน้าเรื่องคู่ครองเดินหน้าเรื่องความรักอ่าอย่างนี้ เดินหน้าแล้วดีไหมไพ่ใบต่อไป Temperance นะคะ Temperance Temperance ออกมาบอกว่าการบริหารจัดการตัวเองให้ได้อ่าการบริหารจัดการตัวเองให้ได้เห็นไหมคะแถบหนึ่งเป็นไฟแถบหนึ่งเป็นน้ำก็คือว่าเราต้องบริหารจัดการตัวเองให้ได้ให้มันมีความสมดุลแล้วเชื่อเชื่อในจิต ใต้สำนึกของตัวเองอ่าไพ่ใบนี้บอกว่าให้เชื่อให้ใช้สติใช้สมาธินะคะใช้สติใช้สมาธิตรองดูแล้วให้เชื่อในจิตใต้สำนึกตัวเองถามตัวเองแล้วตอบตัวเองให้ได้ว่าจะเอายังไงนั่นแหละมันคือคำตอบที่ถูกต้องมันคือคำตอบที่ ตัวเราต้องการไม่ต้องไปถามคนอื่นถามตัวเองแล้วตอบตัวเองให้ได้เมื่อเราถามตัวเองแล้วตอบตัวเองได้นั่นแหละมันคือสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ว่าเราต้องการนู่นต้องการนี่เราไปถามคนอื่นแล้วคนอื่นบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราถามตัวเราเองหรือยังว่าเราต้องการไหมเพราะว่าคนอื่นมันไม่ได้รู้เขาไม่ได้รู้กับเราว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรคนอื่นเพียงก็แค่ได้แนะนำเราได้เฉยๆแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ลึกๆในใจของเราว่าเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ เราต้องคือ มันเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวอ่าเรื่องหัวใจอย่างเนี้ยเราต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ถ้าเราไปถามคนอื่นแล้วให้คนอื่นตอบแทนนั่นมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราไปทำตามหรืออยู่ในกฎข้อกำหนดในกรอบของคนอื่นโดยที่เราจะอาจจะไม่ไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจให้เราแล้วเนี่ยเราเลือกไปตามที่เขาตัดสินใจเนี่ยเราจะมีความสุขไหม อ่านะคะไพ่ Temperance ออกมาบอกว่าให้ถามตัวเองแล้วตอบตัวเองให้ได้แล้วเชื่อในคำตอบที่ตัวเองตอบตัวเองออกมาว่าเราต้องการอะไรไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The Star The Star นี้มองได้เลยว่า ถ้า The Star ใบนี้กองนี้เนี่ย เทพีแห่งสวงสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งสวงสวรรค์นะคะถ้าใครนับถือเทพเทวดานับถือพระแม่พระแม่ลักษมีพระแม่อุมานับถือพระแม่คงคาพระแม่ธรณีนับถือเทพเจ้าจันทราอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบนเทพเจ้าที่เป็นเทพีเทวีผู้หญิงท่านกำลังให้พร The Star ออกขึ้นมาคู่กับ The Sun ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ผ่านมาชมคลิปนี้เนี่ยรับพลังงานหน้าไพ่ดีๆไปได้เลยนะคะเพื่อนๆกำลังจะผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคจะไม่มีเรื่องให้เสียใจจะไม่มีอุปสรรคทางด้านการงานการเงินจะไม่มีอุปสรรคทางด้านความรักเพื่อนๆจะพบความชัดเจนในชีวิตเพื่อนๆจะมีจุดเด่นจุดยืนในเรื่องการงานและการเงินแล้วเพื่อนๆจะสมหวังในเรื่องความรักนะคะเพราะโชคชะตากำลังหมุนเวียนดำเนินการให้เนื่องด้วยว่าไพ่ The Sun และไพ่ The Star ออกมาคู่กันสิ่งที่เราเคยเพ้อฝันสิ่งที่เราเคยคิดสิ่งที่เราเคยเขาเรียกว่าวาดฝันวาดภาพเอาไว้เนี่ย ไม่คาดไม่คิดว่าจะสมหวังก็จะสมหวังไม่คาดไม่คิดว่าจะเป็นจริงมันจะเป็นจริงเพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดีพลังงานหน้าไพ่ถือว่าค่อนข้างมีพลังมากไพ่ใบต่อไปเห็นไหมคะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่ที่ขึ้นต่อมาจาก The Star เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาหมุนเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ถ้าเราเจอกับปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ถ้าเราเจอกับความโชคร้ายใดๆสารพัดความรักการงานการเงินปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตใดๆเปลี่ยนค่ะ The Sun The Star Temperance Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานความสว่างไสว สองครับกำลังหมุนเวียนนะคะแปดเหรียญกำลังหมุนเวียนโชคชะตาจักรวาลกำลังหมุนเวียนให้เพื่อนๆที่มาพบคลิปนี้หมุนเวียนไปประสบความสุขความสำเร็จหมุนเวียนไปหาความมั่งคั่งความราบรื่นหมุนเวียนไปหาความรักที่สมบูรณ์หมุนเวียนผ่านพ้นอุปสรรคได้นะคะแล้วไพ่ท้ายกอง ไพ่ท้าย deck เป็นไพ่ Queen of Wands เป็นไพ่ราชินีดาบ ราชินีดาบคืออะไรคะ ความชัดเจนนะคะ ความชัดเจนหรือปัญหาอุปสรรคใดๆ ไม่ต้องหวั่นและวิตกกังวลอีกต่อไป เราสามารถที่จะฟันฝ่าขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคหรือผ่านข้ามอุปสรรคใดๆที่เป็น toxic ในชีวิตของเราไปได้ แล้วเราจะมีความชัดเจนในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่า random คลิปนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างบวก เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดี Two Cup เจ็ด Cup นะคะ Emperor สองเหรียญแปดเหรียญ The Sun The Star Temperance สามไม้ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มีไพ่ Queen ดาบออกมายืนยันเป็นไพ่ท้าย deck เพราะฉะนั้นแล้ว พลังงานหน้าไพ่นี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างชัดเจน ท่านจะได้รับพร ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะได้รับการหมุนเวียนจากพลังแห่งจักรวาลที่หมุนเวียนนำพาโชคชะตา มาสู่เราในเรื่องที่ดีทุกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าจบคลิป random คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับเต้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ